สวัสดีค่ะ จากฟาร์มาทองนะคะ วิธีจัดการกับฝ้าฮอร์โมนให้อยู่หมัดเนี่ย อย่างแรกเลยอะค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าฝ้าฮอร์โมน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดจากการที่มีฮอร์โมนแปรปรวน ก็เลยทำให้การสร้างเม็ดสีเนี่ยผิดปกติ แล้วมันก็เกิดเป็นฝ้า เพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องทำให้สมดุลฮอร์โมนเนี่ยมันกลับมา ซึ่งตัวที่จะทำได้อะค่ะ ก็คืออาจจะเป็นการรับประทานสารสกัดจากตังกุยเกาหลีอันนี้ช่วยได้นะคะ อย่างที่ 2 ให้เราพยายามปิดกั้นทุกวิถีทางไม่ให้ตัวการสร้างเม็ดสีเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่นให้เราทากันแดดเพื่อทำให้ UVA UVB เนี่ยมันไม่มาทำร้ายผิวเรา หรือว่าให้เราลดการระคายเคืองจากการปัดแก้มหรืออะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะทำให้กระตุ้นเม็ดสีเนี่ยได้ลดลง อย่างที่ 3 ค่ะ ให้เรารอค่ะ ใจเย็นๆ แล้วก็รอ เพราะว่ากว่าที่ตัวฝ้าของเราอะค่ะ ที่เราเห็นเนี่ยมันจะออกไปแล้วผิวใหม่มันจะเกิดขึ้นมาค่ะ มันใช้เวลาอย่างต่ำๆอะค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงอายุ 40 อัพเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้เวลา 2-3 เดือนขึ้นไป เพราะฉะนั้นให้เราใจเย็นๆ แล้วก็รอค่ะ เพียงเท่านี้แหละค่ะ ก็จะทำให้ฝ้าฮอร์โมนของเราอะค่ะ ยังไงยังไงก็จะต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ